นาโต้ช็อกรัสเซียขยี้หนักซาโปริเซียกลายเป็นสุสานรถถังดังแบรดลีย์-แลพเพิร์ตพังยับกว่า 30 คันประจานทั่วโลก ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียได้ยืนยันถึงการโจมตีตอบโต้ของยูเครน ซึ่งวันนี้เซเลนสกี้ก็ออกมายอมรับเสียงอ่อยว่าเริ่มแล้วจริง ปูตินตั้งข้อสังเกตว่าระบอบการปกครองของเคียฟใช้กำลังสำรองทางยุทธศาสตร์ของตน แต่การรุกไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากความกล้าหาญของทหารรัสเซีย สื่อตะวันตกเองก็วิจารณ์ไม่น้อยว่าคำแนะนำทางทหารสำคัญที่สุดของกองบัญชาการใหญ่ฝ่ายยูเครนนั้นมาจากพวกนายทหารชาวอังกฤษ ซึ่งฝังตัวอยู่ที่กองบัญชาการในกรุงเคียฟ และการรุกเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ล้มเหลวอย่างปิดไม่มิด การมีกองกำลังพลน้อยกว่าเดิม แม้ระดมมาจากนาโต้มีอาวุธไม่มากเพราะถูกรัสเซียโหมทำลายก่อนหน้านี้นับสัปดาห์ ความจริงยูเครนน่าจะหันมาใช้ยุทธวิธีรวมศูนย์กำลัง เนื่องจากจนถึงตอนนี้มีกองพลน้อยที่ผ่านการฝึกจากฝ่ายตะวันตกเพียงแค่ 3 เดือน และเป็นไปได้ว่าอาจจะถึง 4 กองพลน้อยกำลังถูกใช้งานอยู่ในซาโปริเซีย แต่นั่นจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยการตัดสินใจทางทหารแบบมีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่การตัดสินใจที่มีแรงจูงใจจากความสิ้นคิดในทางการเมืองของผู้นำผลเลยออกมาประจานกันจะๆว่าพ่ายแพ้ยับเยิน 12 มิถุนายน 66 สำนักข่าวทัสและรัสเซียทูเดย์รายงานว่ากลาโหมรัสเซียสรุปผลการปฏิบัติงานล่าสุดว่าความพยายามทั้งหมดในการรุกคืบของกองกำลังเคียฟนั้นไร้ผล พลโทอิกอร์โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าในรอบ 24 ชั่วโมงกองทัพรัสเซียได้ทำลายรถถังของยูเครนไปแล้ว 9 คัน รวมถึงเลพเพิร์ด 2 ที่ผลิตในเยอรมัน 4 คัน ประสบความสำเร็จในการขับไล่กองกำลังของเคียฟที่พยายามบุกรุก ยูเครนยังคงพยายามอย่างไร้ผลในปฏิบัติการรุกในเขตซาปอริเซียของรัสเซียทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและใกล้กับเมืองอาร์ติมอฟหรือที่เรียกว่าบักมุตในเขตซาปอริเซียกองทหารภาคพื้นดินปืนใหญ่และการบินของรัสเซียได้ขับไล่การโจมตี 2 ครั้งโดยหน่วยยูเครนขนาดใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากรถถังในพื้นที่ของหมู่บ้านยาโบเนโวและโนโวโปคอฟกากระบวนรถหุ้มเกราะ2ขบวนของเคียฟถูกโจมตีใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของโนโวดานิลอฟกาและมาลายูตอสมัสกานอกจากนี้ยังมีการโจมตีของยูเครนขนาดเล็กอีก 3 ครั้งในภูมิภาคนี้ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันโคนาเชนคอฟชี้ว่านอกจากรถถังตะวันตก 9 คันแล้วกองกำลังเคียฟยังสูญเสียจำนวนรถเกราะบรรทุกบุคลากร 11 คัน รวมถึงรถต่อสู้แบรดลีย์ 5 คันที่สหรัฐจัดหาให้รถหุ้มเกราะ 14 คันและปืนครกที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองของซีซ่าที่ผลิตในฝรั่งเศสโฆษกกระทรวงระบุความสูญเสียของกองทัพยูเครนในแง่ของกำลังพลระหว่างการสู้รบครั้งใหม่ในเขตซาโปริซีว่าการโจมตี 5 ครั้งถูกขับไล่ใกล้กับเมืองอาร์เตมอฟซึ่งกองกำลังรัสเซียยึดได้จากยูเครนในเดือนพฤษภาคมหลังจากการสู้รบอย่างหนักหลายเดือนความสูญเสียของเคียฟในพื้นที่นี้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมารวมถึงบุคลากรมากถึง 230 คนรถหุ้มเกราะ 5 คันและปืนครก D30 ที่ผลิตในโซเวียต 2 กระบอกในพื้นที่ครัสนีลิมันทหารของเคียฟดับ 60 นายในพื้นที่เมืองที่ยูเครนยึดครองในสาธารณรัฐประชาชนโดเนต APC และปืนครกหลายกระบอก รวมทั้งปืนอัตราจรคลับที่ผลิตในโปแลนด์ก็ถูกทำลายเช่นกัน วันนี้สำนักข่าว AFP ของฝรั่งเศสรายงานว่าหน่วยทหารของยูเครนสูญเสียยานเกราะต่อสู้ Bradley BFV ที่ผลิตในสหรัฐ ส่วนใหญ่ระหว่างการรุกในเมืองซาโปริเซีย ยานต่อสู้ถูกกำจัดได้ใกล้กับเมืองโอเรโคโวสำนักข่าวกล่าวว่าจากยานพาหนะ 9 คันที่ติดอยู่กับหน่วยทหารราบยานยนต์ของกลุ่ม 6 คัน พังยับเยิน 3 คันได้รับความเสียหาย แต่สามารถซ่อมแซมได้ และอีกคันไม่ได้ถูกโจมตี เมื่อตอบคำถามของหน่วยงานเกี่ยวกับผลของการรุกทหารยูเครนคนหนึ่งก็ยอมรับว่าไม่มีความคืบหน้าอย่างจริงจัง ด้านสหรัฐมีการเปิดเผยจากสื่อโปลิติโกของสหรัฐพูดถึงการสนับสนุนทางทหารในอนาคตของวอชิงตันสำหรับยูเครนและชื่อเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนขึ้นอยู่กับผลของการตอบโต้ของเคียฟต่อกองกำลังรัสเซียทำเนียบขาวกำลังเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อและก็เคร่งเครียด หากการตอบโต้สำเร็จยูเครนก็จะสามารถพึ่งพาความช่วยเหลือทางทหารและเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากสหรัฐและพันธมิตร แต่ถ้าล้มเหลวการสนับสนุนจากตะวันตกอาจจะเหือดแห้งไป เจ้าหน้าที่สหรัฐ 5 คนซึ่งพูดคุยกับ Politico โดยขอไม่เปิดเผยชื่อ ยอมรับว่าพวกเขาไม่แน่ใจว่าฝ่ายนิติบัญญัติจะลงคะแนนเสียงให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับรัฐบาลของประธานาธิบดีเซเลนสกี้หรือไม่ เมื่อเงินทุนที่ได้รับอนุมัติเมื่อปีที่แล้วหมดลง สมาชิกพรรครีพับลิกันอาจจะขัดขวางความพยายามของพรรคเดโมแครตในการส่งเสริมความช่วยเหลือทางทหารแก่กองทัพยูเครนหรือ AFU พวกเขาชี้ให้เห็นว่าวอชิงตันไม่พอใจมากขึ้นเกี่ยวกับการโจมตีของยูเครนในรัสเซีย เช่น ใช้โดรนพยายามโจมตีเครมลินเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม และการลอบสังหารบล็อกเกอร์ทหารวลาเลนทาทาสกี้และนักข่าวดายาดูจีน่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวของเคียฟได้นำไปสู่การตักเตือนส่วนตัวและเข้มงวดหลายครั้งในช่องทางลับทางการทูต อาการชิ่งหนีของอเมริกาจะเห็นเป็นระยะในสื่อตะวันตกช่วงนี้